สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ตอนเย็นๆ วันนี้คุณสุไลฟ์ตอนเย็นอัดวิดีโอตอนเย็นนะคะเพราะว่าพอตอนเย็นแล้วแสงก็จะมาอีกฝั่งหนึ่งคุณสุก็เลยแค่นั่งกลับข้างเฉยๆนะคะ นางหุ่นก็ หันมาด้านนี้เฉยๆ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ พอดี วันนี้ช่างมาทำกำแพงก็ บอกงานช่างทำกำแพงทั้งวัน แล้วก็ หลายเรื่อง หลายเรื่องหลายราวก็เลยเช้าก็เลยไม่ว่าง แล้วก็ของที่มาจากโรงงานที่ทำอัดกาวเราก็ต้องมาแยกเพื่อจะ ให้ช่างมารับ คือมารับไปตัดแล้วก็ไปเย็บ ที่ลูกค้าแบบ เย็บติดหรือว่าเย็บโค้งอะไรเงี้ยหรือว่าเย็บริมอะไรเงี้ย แล้วพรุ่งนี้เขาจะได้เอามาส่งแล้วเราก็ได้แพ็คพอจะ ได้อ่านก็คือ5 โมง 6 5 โมงเย็นนะคะก็ดีนะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศ นะคะ คือเปลี่ยนบรรยากาศว่าตอนเช้าเป็นไงเนาะตอนเย็นเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะวันนี้คุณสุก็จะมาพูดเรื่องเสื้อต่อดอกนะคะ เสื้อต่อดอกเพราะว่า ตอนนี้จะเป็นงานต่อดอกนะคะ คุณสุ ใส่ ชุด เสื้อเพิ่งถักเสร็จนะคะลายกงกิงตัวนี้ก็คือไซส์ S นะคะผ้าถุงก็คือตัว180 บาท นะคะที่เอาไปตัดเนาะ ตัวนี้เขาเรียก เชียงใหม่คิดใช่ไหมคะที่คุณสุขาย180 บาทนะคะ คุณสุแต่คุณสุมีสีดำแต่มันเป็นลายใหม่แล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคุณสุถึงจะอัดอีกทีแต่วันนี้คุณสุจะพูดเรื่อง เสื้องานถักนะคะส่วนเสื้อตัวนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวแพ็คส่งนะใครเป็นเจ้าของ <laughs> เสร็จตั้งแต่เมื่อคืนนะคะแต่พอดีมันไม่ว่างที่จะอันนั้นก็รอแพ็คพรุ่งนี้นะคะใส่ก็สวยดีนะคะสวยดี <laughs> ลองของลูกค้าค่ะลองแป๊บเดียวนะคะ20 นาที2คลิปเนาะ <laughs> โอเค ตอนนี้ คุณสุมีเสื้อ สีกะปินะคะ สีกะปิตัวนี้1,800นะคะตัวนี้1,800พร้อมซับในนะคะพร้อมซับในตัวนี้คืออกใส่ได้40ถึง43นะคะ40 43เนาะถ้าใครจะรับนางก็บอก นะคะ แล้วคุณสุก็ถ้าใครคิดว่าแขนมันสั้นคุณสุก็จะทำ ชั้นสองชั้นให้นะคะถ้าขอให้บอกว่า คุณสุขอเพิ่มชั้นหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าต่อดอกมันใช้ไหมเส้นเล็กนะคะตัวนี้ใช้เวลา เป็นเดือนนะคะเป็นเดือนในการทำงานแล้วเขาเป็นไหมเส้นเล็กแล้วเขาจะถัก ยากแล้ว ดอกก็ต้องใช้หลายดอกต่อกัน นะคะถ้าใครยังทำงานต่อดอกก็จะรู้เนาะ ตอนนี้คุณสุจะทำงานตัวเนี้ยแขนตัวเนี้ย คุณสุเอามาให้ชม แขนตรงเนี้ยถ้าใครอยากได้เป็นชั้นๆอีก 2-3 ชั้นคุณสุจะทำให้ แถมให้ฟรีนะคะ เนาะ ก็ทักมานะคะทักมา ถ้าใครอยากใส่ไปงานปีใหม่ผู้สูงวัยสีกะปิเหมาะสมนะคะคุณสุก็จะสอยซับให้เสร็จนะคะซับคุณสุก็จะ ไซส์ใหญ่ฝาก็จะใส่สบายสบายนะคะใส่เข้าไปก็หน้าหลังแล้วคอนางก็สวยกลมปิดคอเราปิดผู้สูงวัยได้นะคะ คอนะคะ คอสวยมากนะคะ สวยมาก ใครรับตัวนี้ก็คุ้มนะคะ1,000 กว่าบาทคุณสุคิดว่าคุ้มดีกว่าไปซื้อ เสื้อดอก ลูกไม้ตัว 2-3 พันเนาะตอนนี้นางนี้ คุณสุใส่ผ้าถุง ฉัตรสีม่วงดอกอัญชันนะคะคุณสุใส่หวายแล้วก็ ซับคุณสุนะคะตัวละ80 บาท5ตัว400ส่งฟรีนะคะ ซับคุณสุก็คือจะยืดด้านนี้ไซส์นี้คือไซส์ M นะคะใส่ได้ประมาณ34 35 36ถึง38นะคะแต่ความยืดด้านนี้เขาจะไม่ยืดเลย นะคะจะ10 ปี20 ปีแล้วเขาสีไม่ตกแล้วเขาไม่ย้วยนะคะแต่จะซักเครื่องนะคะ โอเค แต่นี้คุณสุจะใส่เสื้อตัวนี้ก็คือสีชมพู อมม่วงนะคะ ถัก เพิ่งเสร็จยังไม่เสร็จดีหรอกค่ะ แต่ก็มันจะค่ำก่อนนะ คุณสุดีไซน์ แขนสองข้างก็คือคุณสุจะดีไซน์ระหว่างว่าแขนสั้น กับแขนยาว อันไหนที่ มันสวยกว่ากัน ตัวนี้อก38นะคะ38 39นะคะยังไม่มีเจ้าของนะคะแต่เป็นเสื้อที่คุณสุ ออกแบบและดีไซน์นะคะ คุณสุทำคอ แล้วก็ ทำคอแล้วก็ทำแขน ทำคอแล้วทำแขนเพิ่งเสร็จ คุณสุทำแขนสี่ส่วนนะคะ เป็นแขนสี่ส่วนกับแขนสามส่วน คุณสุต้องการดีไซน์ว่า แบบไหนสวยนะคะแบบไหนสวย คุณสุใส่เสื้อถูกทางไหม โอเคถูกทาง อันนี้คือ เสื้อ ตัดที่ได้นิดนึง โอเค เห็นไหมคะ นางสวยไหม นางสวยนะ นางสวยมาก นางสวยมากค่ะ คอนี่คุณสุสามารถเอาเข้าได้อีกนะคะเอาเข้าให้แคบแค่ไหนก็ได้ แต่ตอนนี้คุณสุต้องดูลูกค้าก่อนว่าลูกค้าที่จะ รับนางไปเนี่ย เป็นคน คอกว้างไหม คอสั้นหรือคอยาว ถ้าเกิดเขาคอสั้นควรจะเป็นคอกว้างหน่อย ถ้าเขาคอยาว ก็น่าจะแคบเข้ามาหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณ นี้นะ ตอนนี้คุณสุจะให้ดูแขน นะคะ ดูแขนว่า ระหว่างแขนสั้นกับแขนยาว อันนี้เป็นแขนสี่ส่วนนะคะเวลาใส่เข้ามาเขาจะดูหรูนะคะเดี๋ยวคุณสุจะใส่ให้ดูนะคะ ใส่แขนให้ดูแล้วก็แขนสามส่วนถ้าขาสามส่วนก็คือเท่านี้ออกมาก็จะเลยศอกนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือใส่ได้ตั้งแต่3 36 37 38 39นะคะถ้าใครจะซื้อก็คือต้องเป็นคนประมาณ คือไซส์ประมาณนี้นะคะ พอดีเสียงรถเดี๋ยวจบเสียงรถก่อน นะคะ เสียงรถมัน แทรกคุณสุดนะคะ มา ดูเสื้อคุณสุไปเอางี้ดีกว่าคุณสุ ลองใส่แขนให้ชม ถ้าเป็นแขนยาวเห็นไหมคะเขาจะดูเก๋เห็นไหมฮะเขาจะดูหรูใช่ไหมเขาดูผิวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นแขนสามส่วน คือต้องบอกคุณสุว่าต้องการแขนแบบไหนนะคะเพราะคุณสุต้องตี แขนสามส่วนก็ว่าเก๋เขาเห็นไหมฮะ เขาก็เก๋น่ารักอีกแบบหนึ่งใช่ไหมเนาะ น่ารักอีกแบบนึงทรงผมไม่รู้จะไปทางไหนนะมันค่ำแล้ว <laughs> ให้ลูกเด็ดดอกไม้มาเสียบให้ดูดีหน่อยเพราะมันค่ำแล้ว นะคะประมาณนี้นะคะ ถ้าแบบนี้ ถ้าชอบแขนแบบนี้นะคะตัวนี้1,500แต่ถ้าแขนยาวคุณสุคิด1,700นะคะคิด1,700ถ้าแขนยาวนะคะคุณสุต้องต่อแขน นะคะถ้าแขนยาวเราไปงานที่หรูๆขึ้นมา ก็จะดูเก๋ขึ้นมาอีกอะไรอย่างนี้นะคะ ดับเครื่องหน่อยได้ไหมลูก หนวกหู พอดีเขามาส่งของ เดี๋ยวคุณสุตัดวีโอดีกว่าหนู